บทที่ยี่สิบแปด บนฝั่งคงคาสวรรค์ เมื่อกามนิตรู้สึกเห็นว่า แม้แต่ในสถานอันเป็นบรมสุขนี้ ยังมีเหตุกระทำให้คู่รักของตน รับความเศร้าระทมใจเมื่อมาระลึกถึงความหลัง จึงจูงมือคู่รักออกเสียจากที่นั้น เลื่อนลอยไปสู่เขาอันงาม ซึ่งตนเคยนอนพักเล่นที่ลาดไหล และมองดูผู้อื่นร่าเริงเล่นรำกัน ถึงที่นั่นแล้ว ทั้งสองก็หาที่พัก เห็นตามสุมทุมและสนามหญ้า มีผู้อื่นๆเลื่อนลอยไปมาอยู่แล้ว นับจำนวนไม่ถ้วน ทรงพัสตราภรณ์ บ้างแดงบ้างเขียวบ้างขาว พวกเหล่านั้นเป็นหมู่หมู่เข้ามาทักทายปราศัยผู้อุบัติใหม่ทั้งสองซึ่งดังเพิ่งตื่นขึ้น ผู้อุบัติใหม่ทั้งสองก็เข้าร่วมเล่นรำปนไปกับพวกเหล่านั้น เลื่อนลอยเยื้องไปไกลมาเป็นเวลานาน เฉียดสุมทุม แล้วร่อนเวียนรอบเขา ผ่านทุ่งตัดละเมาะข้ามสระบัว สุดแล้วแต่ว่าหัวหน้าแถวจะนำไปทางไหน ทันใดนั้นกามนิตไปพบเทพธิดาพัสตราภรณ์ขาว ที่เคยรู้จักกันมาแต่ครั้งแรก และเคยชวนกามนิตไปที่แม่คงคา เมื่อได้จับมือเล่นรำกันแล้ว เทพธิดาพัสตราภรณ์ขาวผู้นั้น ก็ถามกามนิตมีอาการยิ้มยิ้มว่า นี่ท่านไปที่ฝั่งคงคาแล้วหรือยัง อ๋อมีเพื่อนแล้ว กามนิตตอบว่ายังไม่ได้ไป วาสิฏฐีถามว่าอะไรกันหรือ กามนิตจึงเล่าความให้ฟัง วาสิฏฐีกล่าวว่า อย่างนั้นก็ไปสักทีจะดี เมื่อครั้งยังอยู่ในมนุษย์โลก อันเต็มไปด้วยทุกข์ทรมาน ฉันได้เคยแหงนดูคงคาสวรรค์นี้อยู่บ่อยๆ และยังนึกถึงแดนอันเป็นบรมสุข ที่แม่คงคาไหลผ่านไปว่า ทำไฉนเราจะได้ขึ้นไปอยู่ด้วยกันบนนั้นสักวันหนึ่ง เวลานี้ ฉันรู้สึกมีอะไรบังคับหัวใจอยากไปที่นั่น ไปเลื่อนลอยอยู่กับเธอที่ฝั่งนั้น ทั้งสองออกจากกลุ่มผู้เล่นรำ เลื่อนลอยไปทางห่างไกลจากสระที่ตนอยู่ มาได้สักครู่ ก็ไม่เห็นสระบัวหรือดอกบัวซึ่งมีผู้เกิดอยู่ในนั้นอีกต่อไป ยิ่งมาไกลดอกไม้ต่างๆที่เคยผ่านมาเนืองแน่นค่อยเบาบางลงไป ผู้เสวยบรมสุขที่ได้พบก็มีน้อยลง คงเห็นแต่ฝูงเนื้อทรายพลุกพล่านอยู่ในทุ่ง ตามสระมีหงส์ลงว่ายเล่น ลอยล่องเห็นน้ำแหวกเป็นทางมีแสงประกาย ส่วนภูเขาก็สูงตระหง่านขึ้นทุกทีและมีหินล้วน ครั้นแล้วก็ถึงที่เวิ้งว้าง ไม่มีเขาเลยทีเดียว กามนิตกับวาสิฏฐี ลอยมาถึงที่ราบแห่งหนึ่ง ดูราวกับทะเล มีแต่หญ้าหนามต่ำเตี้ยเป็นพง ถัดไปทางหน้า เป็นป่าตาลและดูเป็นรูปโค้งอยู่เกะกะ เห็นเป็นพืชไป ลอยไปถึงป่านั้น รู้สึกว่ามีเงาบังมืดครึ้มขึ้นทุกที ลำต้นตาลมีแสงคล้ายโลหะ บนยอดมีเสียงคล้ายโลหะกระทบกัน มองไปข้างหน้าเห็นแต่แสงสว่างฉูดขึ้นเป็นลำๆ พุ่งปลายแหลมเต้นสายอยู่ปลาแปลบ จนเคืองในตาต้องเอามือปิด คล้ายๆกับว่าที่ในป่านั้น มีเสาเงินมหึมา ถูกแสงสูญในตอนเช้าแผดมากระทบ แล้วกระท้อนแสงแทงตาแปลบๆ ภายหลังเมื่อทั้งสองแข็งใจเปิดหน้า ก็เห็นตนกำลังเลื่อนลอยออกจากเขตป่าตาลมาแล้ว เห็นคงคาสวรรค์อยู่ข้างหน้า มีกระแสน้ำแผ่ไปดั่งเงินยวงจนจดขอบฟ้า ริมฝั่งมีระลอกน้อยๆเป็นประกาย ราวกับดาวร่วงลอยมาติดบนหาดทราย ฉายแสงพร่างพราวเป็นประพาน ส่วนท้องฟ้านั้นเล่า ตามปกติควรจะแจ่มใสขึ้นเมื่อจวนจะถึงขอบฟ้า แต่ในที่นี้ตรงกันข้าม ในชั้นต้นมีสีครามอ่อนแล้วเข้มเข้าทุกที จนในที่สุดถึงตอนขอบฟ้าเลยทึบเป็นสีดำสนิทจดสายน้ำ ซึ่งมีแสงขาวเห็นเป็นแนวชัด กลิ่นหอมแห่งดอกฟ้าในที่นี้ไม่มีเลย ไม่เหมือนกับในหุบเขา ซึ่งมีต้นปาริชาติอันมีความหอมอบอวลอยู่ทั่วไป แต่ว่าในที่นี้มีแม่น้ำแห่งสกลจักรวาล ซึ่งประกอบด้วยอากาศเย็นสดชื่น กลืนเอากลิ่นหอมไปเสียสิ้น คงเหลือแต่ความบริสุทธิ์อันแท้อยู่เท่านั้น วาสิฏฐีพยายามตั้งหน้าสูดอากาศอันสดชื่นนี้เสียจริงๆ ส่วนกามนิตรู้สึกว่าหายใจแทบไม่ทัน อีกอย่างหนึ่งในสถานที่นี้ เสียงดนตรีชาวสวรรค์ไม่ได้ยินแม้แต่น้อย มีแต่เสียงกระแสน้ำที่ทดถังหลั่งไหล ดังราวกับฟ้ากระหึ่ม วาสิฏฐียกมือขึ้นแล้วกระซิบว่า ฟังสิ กามนิต แปลกจริง ครั้งหนึ่งเมื่อฉันเที่ยวจาริกไป ได้พบที่พักเป็นกระท่อมน้อยอยู่ปากช่องหุบเขา ถัดกระท่อมเข้าไปหน่อย มีลำธารน้อยน่ารักอยู่สายหนึ่ง น้ำใสไหลรินริน ฉันลงไปล้างเท้า ถึงเวลากลางคืนฝนตกห่าใหญ่ ฉันนอนลืมตาอยู่ในกระท่อม ได้ยินเสียงน้ำในลำธาร ซึ่งเมื่อตอนเย็นยังไหลรินริน กลายเป็นเสียงไหลพลุ่งพล่าน โครมครามหนักขึ้นทุกที และในคราวเดียวกันนี้ ได้ยินเสียงอะไร กระแทกดังราวฟ้าผ่า ไม่ทราบว่าเป็นเสียงอะไร รุ่งเช้า ได้เห็นลำธารน้อยนั้นกลายเป็นโกรกธารที่เดือดพล่าน น้ำไหลดันกันมา ราวกับเทตรงลงมาจากฟ้า กระทบถูกแก่งผา แตกกระจายเป็นฟองขาว มีกำลังแรง ดันก้อนหินมหึมากลิ้งกระทบกัน นี่เองคือเสียงที่ดังเป็นฟ้าผ่า เมื่อได้มาเห็นที่นี่อันมีเสียงดังเช่นเดียวกัน ทำให้ระลึกถึงที่ได้เห็นในคราวนั้นได้ทันที ดังนี้จะว่ากระไร วาสิฏฐีกล่าวต่อไปว่า เป็นเพราะมีเสียงอย่างเดียวกัน แต่ว่าเสียงที่ได้ยินครั้งโน้น เป็นเสียงหินกระทบกัน ส่วนเสียงที่ได้ยินในแม่คงคาบนสวรรค์นี้ เป็นเสียงจักรวาลต่างๆ ที่หมุนลอยไปแล้วกระทบกันจึงดังเป็นฟ้าผ่า กามนิตแสดงกิริยาตกใจ จักรวาลหรือ วาสิฏฐียิ้ม ทันทีตัวเลื่อนลอยไป กามนิตตกใจคว้าวาสิฏฐีไว้แล้วพูดว่า วาสิฏฐีระวังให้ดี ขืนเลื่อนลอยไป จะตกไปอยู่ในอำนาจอะไรก็ไม่รู้ได้ ออกวิตกอกสั่นอยู่แล้วล่ะ ไม่อยากจะให้พลัดกันไป วาสิฏฐีกล่าวว่า ก็อย่างนั้นเธอจะตามฉันมาไม่ได้หรือ กามนิตตอบว่า ขอยอมตามไปจริงๆ แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าไม่มีเหตุเพศภัย ทำให้เราต้องพลัดกัน ถึงว่าเราจะอยู่ต่อไปในที่นี้ก็ยังรู้ไม่ได้ว่า อาจจะต้องพรากกันไกลจากแดนบรมสุขนี้ ไปสู่แดนอันหาเขตมิได้ แล้วจะได้รับทุกข์ทรมานสักปานไร วาสิฏฐีกล่าวว่า แดนอันหาเขตมิได้ นางเหม่อมองดูไปทางแม่คงคาจนสุดสายตา เห็นเป็นเส้นเขตดำจดขอบฟ้า มีอาการดั่งว่าจะคิดชำแรกเลยเขตนั้นเข้าไปดูอีกแล้วพูดว่าอันบรมสุขในสวรรค์จะมีเขตสุดบ้างไหมหนอ กามนิตกล่าวว่า วาสิฏฐีที่รัก ฉันนึกนึกก็ไม่อยากจะพาเธอมาที่นี่ทำให้คิดยุ่งไปต่างๆนานากลับกันเถิดทั้งสองก็พากันผ่านดงตาลกลับมา แต่ยังอะไร เหลียวไปดูลำคงคาสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง เมื่อทั้งสองกลับสู่ที่สถิตดอกบัวกลางสระอันใสปานแก้วแล้ว ก็เลื่อนลอยไปอีกสู่บริเวณหมู่ไม้ดอกล้วนเป็นมณีรัตน์เข้าร่วมเล่นรำร่าเริงอยู่ในหมู่ชาวสวรรค์เสวยความสุขวิเศษมีความรักอันปราศจากเครื่องกีดขวางเหมือนแต่ก่อน ครั้งหนึ่งขณะเล่นรำกันอยู่ได้พบเทพธิดาพัสตราภรณ์ขาวสหายเก่า นางผู้นั้นปราศัยว่า อ้อนี่ไปคงคาสวรรค์มาแล้ว กามนิตถามว่า ไฉนจึงทราบว่าไป เทพธิดาพัสตราภรณ์ขาวตอบว่า ง่ายนิดเดียว เพราะถ้าใครเคยไปแล้ว ก็มีวงหน้าแสดงเขาความทุกข์ความวิตกติดมา เพราะเหตุนี้ ตัวฉันเองจึงไม่อยากไปอีก และท่านทั้งสองคงไม่ไปเป็นครั้งที่สอง ใครๆก็ไม่ไปเป็นครั้งที่สองเลย